เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้ฮะเราอยู่ในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังไต่ rank อยู่แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ rank 5,970 ผมจะขึ้นไปที่ rank 6,000 นะครับผมการที่เราขึ้นไป rank 6,000 ได้มันมีความแตกต่างยังไงกับ rank 5,000 rank 6,000 ขึ้นไปเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า rank Diamond นะครับผม rank Diamond แต่ก่อนเนี่ยมันก็จะไม่มีความแตกต่างอะไรมากแตกต่างแค่สัญลักษณ์ของ rank แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะมีการให้ฟีโรโมน สีใหม่กับเรานะครับผมซึ่งฟีโรโมนตัวนี้เนี่ยก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าตอนนั้นอ่ะผมเลิกเล่นไปแล้วครับทำให้ rank ผมไม่ถึงแล้วคราวนี้ผมกลับมาเล่นอีกก็พยายามไต่ rank ขึ้นไปให้ถึง 6,000 เพื่อที่จะให้เป็น rank Diamond แล้วก็จะเอาฟีโรโมนตัวใหม่ มาลองเล่นให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ผมได้บวกมาอีก30แต้มแสดงว่าผมจะขึ้นไป rank 6,000 แล้วนะฮะหลังจากนี้เห็นไหมเวลาเราจบเราจะได้ rank ฟีโรโมนเนี่ยเป็นอันนี้เป็นสีนี้นะครับผมสำหรับ rank ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราก็เอาไปดูกัน นี่ฮะ เอ้าผมได้เป็นฟีโรโมนสีนี้แล้วนี่ปกติเราจะได้ฟีโรโมนสีนี้ครับผมนี่ อ้าวโอ้ผมไปกดเรียกแมลงซะงั้นแล้วหลังจากที่เรา rank 6,000 ขึ้นไปเนี่ยเราจะกลายเป็น rank Diamond เนี่ยเราจะได้ฟีโรโมนสีนี้ นะครับในการเอามา summon นะครับผมฟีโรโมนสีนี้ก็จะพิเศษตรงที่ถ้าจะเรียกแมลงตัวทองเนี่ยจะใช้แค่30ฟีโรโมนนะครับผมจากปกติถ้าสีทองเนี่ยจะใช้150สีอะไรวะเนี่ยสีฟ้าจะใช้50แต่ถ้าเป็นสีอันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรขาวขุ่นๆน่ะมันจะใช้แค่30แล้ว ผมคิดว่านะโอกาสที่ฟีโรโมนตัวนี้เนี่ยจะเรียกแมลงระดับสูงๆหรือหายากๆเนี่ย น่าจะมีโอกาสเยอะกว่าฟีโรโมน ด้านล่างฟีโรโมนที่เราเคยได้มาอันนี้น่าจะมีโอกาสได้เยอะสุดแล้วแต่ก่อนเราเรียกสีชมพูเนี่ยก็จะได้แต่ common ใช่ไหม บางทีก็จะได้ uncommon บ้างแล้วแต่ดวงแต่ถ้าเรามาเรียกสีทองก็จะได้ระดับ uncommon ค่อนข้างที่จะ เยอะหน่อยนะครับผม ตัวนี้ก็จะได้ตัวดีสุดหน่อยนะครับแต่คราวนี้มีฟีโรโมนที่ระดับสูงกว่าขึ้นมา เดี๋ยวผมขอลง rank อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะตอนนี้ผม rank 6,000 และกลายเป็น rank Diamond นี่เดี๋ยวเรามาดูการจัด rank กัน นี่ฮะ rank นี่ตอนแรกผมอยู่ที่ rank Platinum นะครับผม rank Platinum จะสูงสุดอยู่ที่ 5,999 นั่นเอง นะครับเริ่มน่าจะ 4,000 อ่ะเริ่มเข้า rank Platinum เราน่าจะ 4,000 อ่ะ แต่ถ้า Diamond เราต้องเริ่มต้นที่ 6,000 rank ครับเราต้องเก็บแต้ม rank ให้ได้ 6,000 ก็จะเริ่มต้นเป็น rank Diamond แล้วเราก็จะได้ฟีโรโมนสีขาวขุ่นโอเคคราวนี้เราไปสู้อีกสักตาเดี๋ยวผม ขอไปสู้เอาฟีโรโมนมาสัก 6 อันเนี้ย มาใช้ โชว์หน่อยนะว่ามันจะได้ตัวดีสักแค่ไหนนะครับผมโอเคเราสู้กับไอ้นี่ก่อนมา ผมแรง 6,000 ตอนนี้ก็ผมว่ามันไต่ไม่ค่อยยากนะ ไม่รู้สิแต่บางคนก็แบบสู้ยากมากครับแต่บางคนนี่แบบส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ผมค่อนข้างที่จะชนะได้ง่ายนะสำหรับที่แรง 6,000 ผมไม่รู้ว่าเพราะคนเลิกเล่นไปเยอะหรือว่า แต่ว่ามันไม่โหดมันก็ไม่น่าใช่นะ ผมว่าคนน่าจะเลิกเล่นไปเยอะแหละ มันเลยทำให้เราไต่แรงแบบมีคนที่แรงสูงๆอยู่เยอะมากแล้วเขาเลิกเล่นไงเราก็เลยไต่ง่าย เนี่ย ดูเหมือนเขาจะจัดทีม แรงสูงเหมือนเขาจะไม่ค่อยจัดทีมป้องกันกันแล้วอ่ะ ผมไม่รู้สิ ว่าผมเห็นแต่ทีมโจมตีอ่ะ เหมือนผมอ่ะอ้าวเวน เหมือนผมเราไม่สามารถชนะได้ครับเดี๋ยวผมขอค่าให้หมดให้ได้50แต้มเหมือนผมก็ยังไม่มีทีมป้องกันของตัวเองนะผมพยายามทำอยู่แต่ว่ามันทำไม่ได้สักทีผมก็เลยเอาทีม โจมตีนี่แหละมาเป็นทีมป้องกันแทนโอ้อะไรวะเนี่ย เราพลาดครับผมมดเรา โอ้ย โอเคได้ 50% เราออกจะได้ไม่โดนลบแต้มอ่ะเดี๋ยวผมขอเก็บสักฟีโรโมนสัก9อันเดี๋ยวเราจะมาเรียกแมลงให้ดูสัก3ตัวแล้วกันนะว่าเราจะได้แมลงระดับสูงๆหรือเปล่าสำหรับฟีโรโมนสีขาวขุ่นอันนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอเก็บแรง ขอเข้าไป PVP แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งครับไป โอเคฮะตอนนี้ผมเก็บฟีโรโมนได้10อันแล้ว10อันก็จะน่าจะเรียกได้ประมาณ3ตัวนะเดี๋ยวเรามาลองเรียกดูนะว่ามันจะได้ระดับดีๆหรือเปล่านะฮะจ่ายจัดไปฮะโบเข้ามาให้1ตัว ฮึบโอ้โหนี่ โอ้โห โคตรเกลือมันไม่ต่างจากสีชมพูเลย นี่ฟีโรโมนระดับสูงสุดนะครับคุณผู้ชม <laughs> โอ้ย ผมนี่เชื่อเลย ดูมัน drop แมลงให้ผม โอ้โห นี่ฟีโรโมนระดับสูงสุดเลยนะฮะ ที่ มันมีในเกมนี้แต่ว่าดูสิ่งที่มันทำกับผม ไม่เป็นไรเรายังเหลือโอกาสแก้ตัวอีกสัก2ทีก็แล้วกัน เดี๋ยวเราเรียกมันมาอีก2ตัวนะ โบ๊ะเข้าให้ตัวนี้ เอ้ยตัวนี้ก็ uncommon นะ ก็ uncommon เหรอ uncommon ผมว่าผมใช้ฟีโรโมนสีนี้ก็ออกบ่อยอยู่นะ แต่ว่าฟีโรโมน ไอ้สีนี้เนี่ยมันไม่น่าออกแมลง common มาได้หรอก มันไม่น่าออกอะเนาะแมลง common อะมันน่าเกลียดเกินอะนึกออกไหมคือเราต้องเก็บแต้มไม่ถึงตั้ง 6,000 แต้มอะถึงจะได้ฟีโรโมนสีนั้นมาแล้วมึง drop แมลงระดับต่ำสุดให้โอ้โหเจริญเจริญนะคุณผู้ชม เจริญละโอ้โห ไทเกอร์บีตัวนี้ก็ตัวนี้ก็รับได้นิดนึงแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้มันอยู่ดีอะ เก็บขาครับโอเคอันสุดท้ายนะเดี๋ยวมาลองดูว่า จะได้เป็นระดับไหนวะ ปึ๊บ ดูสิโอ้โหนี่มันแกล้งเราเปล่าวะ โอ้โห uncommon 1ตัว common 2ตัวหนักเลยทีนี้ดูฮะดูมันทำกับเราฮะนี่มันฟีโรโมนระดับ 6,000 rank เลยนะเว้ย โอ้ย อ่ะเดี๋ยวผมฆ่าตัวนี้เสร็จผมจะลองใช้ฟีโรโมนแพลตินัมดูฟีโรโมนสีนี้เนี่ยเดี๋ยวลองดู ว่า มันจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวผมลองใช้อันนี้เลยแล้วกัน ปึ๊บคุณว่าเป็นตัวอะไร โอ้เป็น common อยู่ก็ถือว่าวันนี้เราน่าจะดวงไม่ดีแล้วกันนะ เอาแบบพูดให้กำลังใจตัวเองวันนี้เราน่าจะดวงไม่ค่อยดีก็เลยได้แต่ตัวไม่ค่อยดีอะแต่ว่ามันก็น่าเกลียดเกินน่ะ บางทีมันไม่น่าจะโผล่มานะระดับ common เนาะฟีโรโมนระดับ rank ตั้ง 6,000 อ่ะมันไม่น่าโผล่มาได้อ่ะแมลง common อ่ะ แต่ก็นั่นแหละฮะก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปในเพียงเท่านี้แล้วกันนะมาเก็บ rank ให้ดูไม่ได้เล่นนานเข้ามาเล่นเนี่ยผมเก็บ rank อยู่3วันเลยนะกว่าจะขึ้นมา 6,000 จาก 4,000 นะ จะได้มีคลิปมาลงให้คุณผู้ชมดูไงโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ของช่องเราทีนี้ผมต้องลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย